อ้าวสวัสดีครับผมกับช่อง Century Rider นะฮะวันนี้เราอยู่กับ Aerox ของของใครวะ อ๋อของน้องเออเออทำเครื่องมาเดี๋ยวจะมาวิ่งให้ดูนะเดี๋ยวจะมาพูดให้ดูว่าทำอะไรบ้างมาดูมา อ่ะคันนี้ทำอะไรบ้างนะถามว่าจำได้ไหมจำไม่ได้เดี๋ยวผมเปิดสคริปต์นะ จำไม่ได้ไม่ใช่รถตัวเองนะขอดูก่อน อ่ะอย่างแรกกันนะนี่ทำนี่ทำเครื่องมานี่เป็นลูกหกสิบจุดห้า นะแล้วก็มีแคม แล้วก็มีลิ้นเร่งด้วยเรามองเข้าไปไม่เห็นหรอกแต่มันอยู่ข้างในจะเห็นได้ไงวะอ่าแล้วก็ตอนนี้ตรงชุดชุดระบายอากาศนะชุดระบายอากาศ แล้วก็มีหม้อหม้อน้ำเนี่ยหม้อน้ำเอ้ยหม้อน้ำเดิมเนาะเป็นหม้อน้ำเดิมมีผ่าท่อผ่าท่ออ่านะผ่าท่อเดินคอมาครบเลย คือแบบว่าทำก็น่าจะครบอะผมว่านะคันนี้ คือไม่น่าจะเหลืออะไรให้ทำแล้วแต่ว่า มันไม่ได้จูนเขาเรียกว่านะ remap อ่ามันไม่ได้ remap มาจะได้มันก็น่าไปรีน่าจะวิ่งกว่านี้นี่แล้วในชุดในชุดนี้ก็มีกรองอากาศแต่งอยู่ข้างในนี้เป็นกรองอากาศแบบล้างได้เป็นกรองผ้านะไม่ได้ใส่กรองเลสมา แล้วก็มีชุดชามเนี่ยของ M-TECH ชุดชาม M-TECH เนี่ยข้อดีคือแบบว่ามันไม่ใช่ชามที่แบบว่าขูดมาไงมันแบบมันคือมันจะดีอยู่แล้วอะมันจะแบบสึกหรอยากกว่าปกติหน่อย อ่าโอเคเดี๋ยวท้ายเป็นถังน้ำมันมั้งอันนี้ถึงไม่เกี่ยวกับรถนะอันนี้ขยายถังเก้าลิตรมาใส่ถังเก้าลิตรมาแต่มันบิดแล้วมันติดติดว่ะ คอท่อนี่เป็นยี่แปดสามสองอ่าตามนี้เลยสูตรทั่วไปลูกหกสิบแบบผมว่าใครๆก็น่าจะรู้กันโอเค อ่าเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อนะ บิดเบาๆไม่บิดเยอะเดี๋ยวโดนข้างบ้านลูกซองกดแล้ว แรงจัดเลย อ้าวอ้าวเดี๋ยวมาลองกันเลย ลูกหกสิบนะ หกสิบจุดห้าสักอย่างนั่นแหละจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่ง ดูซิว่ามันจะวิ่งแค่ไหนกันเชียว แต่คันนี้ไมล์แข็งนะ เทียบกับรถผมที่ผมใช้อยู่ไมล์อ่อนกว่านี้เยอะ เอาแล้วก็ประมาณนี้นะ มันก็วิ่งได้อยู่นะ แต่เอาจริงอะแอบจะแพ้ลีดคันนั้นด้วยซ้ำนะเนี่ย เหมือนกับว่าพอไม่ได้ remap มาแล้วก็แบบว่าแล้วเม็ดมันแบบเบอร์มันไม่ได้อะอาจจะต้องไล่ใหม่ อาจจะมีคลิปที่สองหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวลองดูอีกที วันนี้คงแค่นี้สวัสดีครับ